Mister Landscape International Thailand 2026 เปิดฉากอย่างยิ่งใหญ่ที่ Phenix Hall ภายใต้แนวคิด Green Contest Better Together รวมหนุ่มหล่อจาก 77 จังหวัดประกวดเฟ้นหาตัวแทนประเทศไทยสู่เวทีโลก พร้อมภารกิจรณรงค์สิ่งแวดล้อม กิจกรรมเก็บตัวจัดที่หัวหิน 17-18 มกราคม 2569 และรอบชิงชนะเลิศ 22 กุมภาพันธ์ 2569
ครับปีนี้ก็ถือว่าเราก้าวเข้ามาสู่ปีที่ 7 แล้วนะครับ กับเวที Green Contest นะครับ ซึ่งเป็นเวทีที่อยากอยู่ยาวมาใช้ในระบบ 77 จังหวัด แล้วก็ลิขสิทธิ์ 77 จังหวัดนะครับ
วันนี้รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจมากๆครับ เพราะว่าปีนี้เราได้มีส่วนร่วมเป็นทีมผู้จัดกับพี่หมีด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนที่น่ารักนะครับ ที่ support เวทีของเรามาจนถึงปีที่ 7 นะครับ รวมถึงพี่ๆสปอนเซอร์ทุกคนเลยที่เล็งเห็นความสำคัญของเวทีเรา แล้วก็ยอมสละ budget เพื่อที่จะมา support เวทีเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมครับ รวมถึงผู้ใหญ่ทุกท่านในวงการทุกๆ คนนะครับ เราขอบคุณมากๆ แล้วก็รู้สึกตื้นตันดีใจมากๆ รวมถึงปีนี้แค่วันแถลงข่าวน้องๆ ก็มากันเยอะมาก รู้สึกว่าปีนี้ต้องสนุกแน่นอนครับ
ครับก็อันดับแรกครับขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านครับแล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์นะครับแล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์ที่กำลังจะมีเพิ่มในวันนี้อีกหลายเจ้ามากขอบคุณมากๆแล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะครับผมขอบคุณสื่อมวลชนจริงๆครับแล้วก็ช่างภาพทั้งหมดนะครับที่มาในวันแถลงข่าวในวันนี้นะครับแล้วก็ถ้าวันนี้เนี่ยในฐานะตัวแทนผู้จัดนะครับถ้าผิดพลาดอะไรประการใดนะครับก็แนะนำได้แล้วก็ติชมได้นะครับแล้วก็ขอบคุณมากๆจริงๆครับขอบคุณจากใจครับ
ก็ยินดีนะคะ แล้วก็เป็นเวทีที่ มีเกียรติแล้วก็อยากให้น้องๆทุกคนร่วมกันสนับสนุน แล้วก็ ขอบคุณทุกๆภาคส่วนนะคะ ที่มีส่วนช่วยให้งานนี้ประสบความสำเร็จได้ด้วยดี แล้วก็ขอบคุณน้องๆทุกคนที่รักโลกนะคะ แล้วก็เราก็พร้อมที่จะช่วยเหลือ
โอกาสต่อๆไป
ในโอกาสต่อๆไปค่ะ
ในนามสมาคมศิษย์เก่าคณะสันติราษฎร์นะครับในพระอุปถัมภ์ยินดีนะครับที่เรายังคงให้การสนับสนุนนะครับกับเวทีที่มีคุณภาพแบบนี้นะครับ เพราะว่าตั้งแต่เราสนับสนุนมานะครับ ก็เวทีนี้เราบอกได้เลยว่า เป็นได้บุคลากรที่ ดูแลโลกได้ดีนะครับ แล้วก็ ให้การสนับสนุนเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมได้ดีที่สุดแล้วครับ
พี่อาคารปีนี้
ก็อยู่กันมา 7 ปีแล้วครับ ซึ่งเวทีนี้ก็เป็นเวทีที่สร้างคนออกมาเยอะครับ แล้วก็เราก็สนับสนุนโดยตลอด เพราะว่าผมถือว่าพวกกันสำคัญเสมอครับ
ค่ะ ดีใจมากๆนะคะ เหมือนกลับบ้านแล้วมาเจอพี่น้องเพื่อนพ้องสื่อมวลชนเยอะแยะไปหมด และที่สำคัญโปรเจกต์ดีๆ แบบนี้ Save Earth ของ Mr. Landscape เนี่ยควรจะมีต่อๆไปเรื่อยๆ ขอให้เกรียงไกรนะคะ
ขอบคุณครับ
โจอาโจ
อีกหนึ่งหนุ่มของเราค่ะ ก็อยากขอบคุณครับ อยากขอบคุณพี่ๆช่างภาพและสื่อมวลชนทุกท่านทุกสื่อทุกองค์กรนะครับ ผมเชื่อว่าถ้าไม่มีพี่ๆสื่อไม่มีพี่ๆช่างภาพก็จะไม่มีพวกเราในวันนี้เหมือนกัน ขอบคุณสปอนเซอร์หลักครับทั้งสปอนเซอร์ปัจจุบันและก็สปอนเซอร์อนาคตครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ Landscape ในปี 2026 ที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
คือจริงๆแล้วว่าก่อนหน้านี้ครบไปแล้วนะ 77 จังหวัด แต่บางท่านเนี่ยคือติดภารกิจ ก็เลยตอนนี้ยังมีอีกประมาณ 10 กว่าจังหวัดนะครับ แล้วก็สามารถติดต่อได้หลังจากวันนี้ไปนะครับ แล้วก็ ไปเป็นกำลังใจให้กับการเก็บตัวนะครับ เราจะมีขึ้นในวันที่ 17-18 มกราคมที่เดอะเกษตรโฮเทลนะครับ ซึ่งเป็นสถาบันจุฬาภรณ์ด้วยนะครับ ที่หัวหินนะครับ แล้วก็ยังมี กิจกรรมรอบ final นะครับ ติดต่อซื้อบัตรได้ ซึ่งปีนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษหลายอย่างเลยนะครับ แล้วก็จัด final วันที่ 22 เดือนกุมภานะครับ Mister Landscape ทุกปีนะครับ คือเราไม่มีเส้นไม่มีล็อกไม่มีบล็อกแน่นอน แล้วเราก็คือดูตามเนื้อผ้า บางทีอาจจะไม่ได้หล่อที่สุด แต่ทำงานให้กับองค์กร แล้วก็อยู่กับ กิจกรรมของเรานะครับ แล้วก็เป็นจิตอาสาสาธารณประโยชน์ แล้วก็ทำเพื่อส่วนรวมด้วยครับ ครับสำหรับหนุ่มหล่อที่ยังมี เวลานะครับมาพัฒนาบุคลิกภาพกับ Mister Landscape นะครับสำหรับคนที่พลาดโอกาสสำหรับเวทีใหญ่ ๆ หรือเวทีน้องใหม่ที่ไม่เคยประกวดที่ไหนเลยนะครับ เราที่นี่นะครับเราเปิดโอกาสให้ทุก อายุตั้งแต่ 17 ถึง 42 ปีนะครับ เรามาทำร่วมกิจกรรมรักโลกด้วยกันนะครับ เพื่อสังคมที่น่าอยู่ต่อไปนะครับ
ก็มีความรู้สึกยินดีแล้วก็ขอบคุณคุณหมีและทีมงานนะครับ ที่แนะนำแล้วก็เชิญชวนให้มาร่วมงานกิจกรรมดีๆอย่างนี้ เป็นการที่ว่าได้ช่วยโลกด้วยช่วยประเทศเราด้วยนะครับสำหรับ ในแบรนด์โบราณลาย เราค้นคว้าเรื่องผ้าโบราณที่ทำแบบลักษณะของรักโลกนะฮะในการเขียนมือ เรายินดีสนับสนุนกิจกรรมนี้ตลอดนะฮะแล้วก็สนับสนุนความเป็นไทยของชุดไทย ให้เจริญรุ่งเรืองในบ้านเรา
ดรวีนา เศวตภานุนะคะ หรือเรียกดรจอยก็ได้นะคะ ดรจอยเองเป็นกรรมการสรรหาและคัดเลือกนะคะผู้เข้าชิงรางวัลโนเบลนะคะ เป็นคนแรกในประเทศไทย แล้วก็เป็นคนที่2ของเอเชียนะคะ ที่มางานในวันนี้เนี่ยแน่นอนว่ามาสนับสนุนนะคะ ในส่วนของคอนเซปต์แล้วก็ การจัดงานของพี่หมีนะคะที่ท่านมีวิสัยทัศน์ที่ดีมากๆในเรื่องของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมผ่านการประกวดนะคะแล้วทางท่านดร.สุวดีเคนเนดีเองก็เป็นท่านที่ทำงานเพื่อสังคมแล้วก็สิ่งแวดล้อมมามาก เพราะฉะนั้นเนี่ยดร.จอยเองเนี่ยรู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ยินดีมากๆนะคะที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ เอาจริงๆนะคะก็ ร่วมงานไปก็แอบ เป็นแมวมองนะคะสำหรับผู้ที่สำเร็จในวันนี้ผู้ที่ได้รับรางวัลในวันนี้นะคะเพราะว่าประเทศไทยเราเองจริงๆเนี่ยแน่นอนค่ะไม่แพ้ชาติใดในโลกนะคะแล้วประเทศไทยเราก็มีผู้ที่เป็นคนดีที่เป็นคนเก่งและมีฝีมือมากมายนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมการลดโลกร้อนนะคะจากพี่ๆที่ได้รับรางวัลสิ่งแวดล้อมในวันนี้เราเห็นเลยว่ามีส่วนสำคัญมากๆที่จะทำให้โลกของเราน่าอยู่ขึ้นนะคะลดภัยธรรมชาติลงแน่นอนถ้าเรารวมพลังกันนะคะในการที่จะร่วมมือกันรักษาสิ่งแวดล้อมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมแล้วดร.จอยเองเนี่ยอีกหน้าที่หนึ่งจริงๆมีหมวกหลายใบมากๆนะคะแต่ว่าแต่ละหมวกเนี่ยก็จะเป็น CSR ล้วนๆนะคะอีกหมวกใบหนึ่งก็เป็นรองประธานของ โครงการองค์การสหประชาชาติที่ทำในเรื่องของ SDG Sustainable Development Goal 17 ข้อนะคะแล้วตัวดร.จอยเองนะคะก็จะเน้นในด้านของการศึกษา เพราะเรามองว่า 17 ข้อของเป้าหมายของสหประชาชาติเนี่ยนะคะมันดีทั้งนั้นแหละ Life on Land นะคะการรักษาธรรมชาติ Life Below Water นะคะมีท่านหนึ่งที่เก็บขยะใต้น้ำเอามาทำเป็นวัสดุที่มีประโยชน์นะคะหรือแม้กระทั่งทุกข้อเลยเนี่ยนะคะมันจะเริ่มได้ก็ด้วยการปลูกฝังจิตสำนึกค่ะเพราะฉะนั้นข้อ 4 ของ Quality Education หรือคุณภาพของการศึกษาเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในการที่จะปลูกจิตทอฝันนะคะของท่านธวัชชัยใช่ไหมคะเพื่อให้ประชาชนทุกคนเนี่ยมีจิตสำนึกในการรัก ธรรมชาติแล้วก็สิ่งแวดล้อมและแผ่นดินที่เราอยู่ผ่านโครงการที่ให้ความรู้ในด้านการศึกษาด้านนี้นั่นเองค่ะค่ะขอบคุณค่ะยินดีมากๆค่ะ
ค่ะ อ่ะอีกหนึ่งแบรนด์วันนี้เลยค่ะวันนี้ยังไงบ้างคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ แก้มนะคะ เจ้าของแบรนด์ Futury ค่ะ ก่อนอื่นต้องบอกว่าแก้มแบบเคยมีโอกาสมางานแบบนี้แล้ว แล้วก็ประทับใจนะคะ เพราะว่าหนึ่งคือเพื่อนแก้มอะได้มีโอกาสเข้ามาประกวด แล้วก็ตอนนี้เขาได้มาเป็นทีมงานด้วย พอแก้มได้เห็นคอนเซ็ปต์ของงานว่าเกี่ยวกับธรรมชาติการรักษาสิ่งแวดล้อม ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่สอดคล้องกับสินค้าของแบรนด์เราอยู่ ก็เลยอยากมาสนับสนุนนะคะ ก็ขอบคุณทีมงานที่เปิดโอกาสให้ Futury ได้มาเป็น ส่วนหนึ่งของงาน Mister Landscape ค่ะ แล้วก็ขอแก้มขอเป็นกำลังใจให้น้องๆที่ผู้เข้าประกวดทุกคนนะคะ แล้วก็ขอบคุณทีมงานทุกท่าน
ค่ะอ่ะแบรนด์คุณพี่เลยค่ะวันนี้
โอเค สวัสดีนะครับผมในนามของศูนย์ประชุมนานาชาติจุฬาภรณ์และก็โรงแรมเดอะเกษมหัวหินนะครับ ถามว่ามีความยินดีอย่างมากเลยนะครับสำหรับการที่ได้มาเป็นผู้สนับสนุนสำหรับกองประกวดของ Mister Landscape ในปีนี้นะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าปีนี้เป็นปีแรกที่เราได้เข้ามาใน ร่วมในการสนับสนุนนะครับสำหรับกองประกวดนี้นะครับ แต่ว่าในหลาย ๆ เวทีทางโรงแรมเองก็ได้สนับสนุนไปด้วยเหมือนกันนะฮะในหลายเวทีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถามว่าถ้ามีความยินดีไหมบอกเลยว่ามีความยินดีอย่างมากเพราะเนื่องจากว่าในส่วนของโรงแรมเองเนี่ยโดยเฉพาะในเรื่องของตัว landscape ของโรงแรม เราจะ ยังคงรักษาความเป็นธรรมชาตินะครับ แล้วก็ในการที่จะทำให้โรงแรมอยู่ในส่วนของsustainable ด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นยินดีเลยครับกับ ศูนย์ประชุมนานาชาติจุฬาภรณ์และโรงแรมเดอะเกษตรหัวหินนะครับ ขอบคุณสำหรับทีมงานนะครับ ขอบคุณพี่หมีนะครับ ที่ให้โอกาสให้เราได้ทำการสนับสนุนในการประกวดครั้งนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
กุญแจความสำเร็จของยุคนี้นะครับ คือการจับ megatrend ใครที่จับ megatrend ได้ มันก็ทำง่ายสบายรวยนะฮะ ความสำเร็จไม่เกินยากเกินไป หนึ่งในนั้นคือคำว่าความยั่งยืน นโยบายของโลกวันนี้มันถูกกำหนดโดยสหประชาชาติหรือ UN ชื่อว่า SDG หรือ Sustainable Development Goal ก็คือนโยบายความยั่งยืน 17 ข้อ เวทีนี้ครับเป็นเวทีที่ตอบโจทย์ SDG 17 ข้อได้เยอะมากๆ และที่สำคัญครับ มันเป็นเวทีแรกที่ ใช้ผู้ชายนะครับเป็นสื่อ แล้วทำได้ทั่วประเทศ ขณะเดียวกันครับคอนเซปต์ก็คือการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม โดยมีการแยกกิจกรรมต่างๆ ออกมามากมาย ซึ่งจะตอบโจทย์ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะฮะ แล้วก็ภาคภูมิใจมากที่ พี่หมีนะครับคุณนายแตงกวบซึ่งรู้จักกันมาอย่างยาวนาน แล้วก็ท่านดรสุวดีเคนเนดีนะครับ ที่ให้เกียรตินะครับ ให้โอกาสเราได้รับรางวัลทางด้านสิ่งแวดล้อม ซึ่งเราก็ทำกันมาอยู่ตลอดอยู่แล้ว แต่ว่าเวทีนี้จะช่วยขยายความสำเร็จของคนไทย แล้วก็ความยั่งยืนของประเทศไทย และที่สำคัญครับ เราทำตัวให้ดีรักษาสิ่งแวดล้อมให้เยี่ยม แล้วฝรั่งจะเอาตังค์ให้เราเองครับ ขอบคุณครับ